สวัสดีจ้า ว่าได้พบว่าได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะจ้าอีหลายุ่งช่วงนี้ยุ่งงานอยู่ร้านแน่ยุ่งจักยุ่งอีหยังต่ออีหยังแน่เดี๋ยววันนี้เฮามากินตำหุ่งกับไส้กรอกนะจ้าอีหลาได้ซื้อไส้กรอกมาจากแอปสีเขียวไส้กรอกอีสานแล้วก็เขาเอิ้นว่าไส้แดงหวานเพิ่นว่าสักเป็นแนวไหนมันก็สิไส้กรอกนั่นละมั้งแต่ว่าเขาเจ้าเขียนในแอปว่าไส้แดงหวานเบิ่ง <laughs> คือหลายแต่ก็จะกินเบิด ไส้แดงหวานว่างั้น นี่ไส้กรอกน้อย เอาในรูปในรูปมันในรูปมันคืออันใหญ่แท้ บัดที่แบบมันแค่ออกมันคือเอาปอแอปแปะอยู่บัดนี่เอาเอา คือมันคือมันคือบ่ตรงปก คือว่าละเนาะแต่แต่เฮายังถ่ายรูปใส่แอปอยู่ มีขิงดองด้วยนะคะ ขิงดองนี้ล่ะมากๆมันจะแบบหวานๆแน่จักหน่อยเนาะ กินคู่กันก็ใส่กรอกนี่เข้ากันเห็นไหม ขิงดองโอ้ได้มาสองถุงเลยเพราะว่าเราสั่งสองชุดนะคะใหญ่ละฟองก็อิ่มเหมือนนะจ้าโอ้ยเฮียเบิร์ดเอาเนาะ นี่จ้า นี่เด้อนี่เด้ออันแนวขาดบ่ได้ตำบักหุ่งมาแล้วจ้า มื้อนี้อีหลากะสิกินตำบักหุ่งเป็นจังไดสิ เป็นตาแซ่บบ่แค่เห็นกันน้ำลายไหลแล้วอันนี้อีหลาตำเองเด้อตำใส่บักพริกแห้งหอมๆไปเข้าไปกินกันจ้าแล้วจ้า มาได้อจ้าผู้ใดว่างมากินน้ำอีหลามากินไส้กรอกอีสานแล้วก็ตำบักหุ่งตำบักหุ่งนี่ตำเองนี่บอกเลยว่าแซ่บค่ะมีข้าวปุ้นพร้อมด้วยฉันน่ะ เอาว่ามื้อนี้อีหลาบ่ได้ตำซั่วเด้ออีหลาอยากกินแบบยุ่มๆเอา แบบยุ้มข้าวปุ้นไหมคุณจักคำว่ายุ้มบ่ อืม ไส้กรอก ไส้กรอกอีสานไหมซื้อในแอปสีเขียวในรูปมันก่อนแบบไงเองเด้ แต่ว่าได้มามันคือเป็นออปะหน่อยๆไหม อืม ข้าวปุ้นนี่กินกับตำบักหุ่งแบบหนุ่มมือมันแสบเนาะ รสชาติมันก็จะแบบว่า ต่างกันเลยเด้ก็กินแบบตำซั่วอีหลาวา ใครว่าคือกันบ่ อีหลาวามันต่างกันอยู่เด้คือกับกินแบบเอาไปตำอะ